ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อวานนี้แพทติดภารกิจนะคะ อยู่ในเมือง โอ้โห รถติดมาก กว่าจะกลับบ้านนี่อย่างดึกเลย ก็กลับมาแล้ววันนี้กลับมาแล้ว เพื่อมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆ แม้ว่าวันนี้จะแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นก็ตาม จะต้องพยายามจะตื่น เพื่อที่จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่ารู้ว่าหลายๆคนรอ ใช่ไหมคะ โอเค วันนี้แพทจะใช้ไพ่ตัว Arab อีกแล้วนะ เอ้ย ไม่ เอาอันไหนดี เอา Arab ไหมนะ ดูเพราะอยู่ในมือแล้วจะไม่ใช้เขาก็น่าเกลียดนะคะ แล้ววันนี้ใส่ผ้าแบบว่าแขกๆนิดนึง แพทเป็นคนชอบผ้าอะไรพวกนี้มากเลยนะเพื่อน เพื่อนๆแนะนำมาได้นะคะ ว่าที่ไหนมีขายผ้าพวกนี้แล้วสวยๆเนี่ย แพทเป็นคนที่ชอบมากเลยอ่ะ แต่มีมีหลายผืนแล้วแต่ว่าอยากมีอีก <laughs> นะคะ โอเคเพื่อนๆค่ะ วันนี้ วันนี้แพทจะมาแนะนำวันที่ สามสิบเอ็ด กิจกรรมสำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด คือการจุดเทียนมหามงคล วันฮาโลวีน เพื่อนๆมีอะไรหรือเปล่า มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตหรือเปล่า ไป trick or treat กันที่ไหนก็อย่าลืมนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหนุนดวง หรือใครที่ต้องการแบบว่าเอาของไม่ดีออกจากตัวเราก็ได้นะ เอาของไม่ดีบางคนไปไปลมเพลมพัดมาที่ไหน หรือว่าไปเจออะไรมาเนี่ย ก็สำหรับคนที่เชื่อนะคะ ก็ยินดีมากๆที่จะไปจุดเทียนมหามงคลให้นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ ทั้งทั้งคอมเมนต์เข้ามาหรืออะไรเข้ามาก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้คนติดต่อกลับไป แล้วก็มีอะไรอีกนะอ้ออย่าลืมนะ หลายๆคนขอขอมาเนี่ยคือว่านเครือเขาหลงอันเนี้ยต่างประทงต่างประเทศเขาติดต่อกันเข้ามานะคะเพื่อนๆ ตัวเรียกเงินเรียกทองเนี่ยไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยรีบติดต่อกันเข้ามาเลยทีเดียวนะ แล้วก็เรื่องความรักนี่ต้องตัวนี้ สีแดงสีแดงอุ๊ยเป็นอะไรที่ขายดีมากนะตัวเนี้ยสีแดงเนี่ยคือดอกอ่าว่านดอกทองเนี่ยเพราะว่ามีขายไม่เยอะแล้วก็การทำของเราเนี่ยแบบว่าต้องใช้เอ่อเหมือนคุณสมบัติที่ดีมวลสารที่ดีที่เต็มร้อยจริงๆนะคะสองขวดนี้ติดต่อกันเข้ามาได้เลย แล้วถ้าอย่าลืมนะถ้าใครเป็นแนวน้ำหอมพระแม่รัศมีโอ้โหต้องแบบหยิบกันอุตรุดเลย ใครเป็นสายน้ำหอมเนี่ยพลาดไม่ได้น้ำหอมของพระแม่รัศมี เรียกเสน่ห์เมตตามหานิยม หอมมากๆ ตัวแพทใช้ตลอดเหมือนกันเดี๋ยวจะใช้เนี่ยนี่ไงปืดซะเลยเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นกุหลาบของแพทมีทั้งกลิ่นกุหลาบและกลิ่นมะลิด้วยนะคะ อันนี้ดีจริงๆ ก่อนไปสัมภาษณ์งานก่อนไปเจอผู้ใหญ่ ก่อนไปเจอแม่ของแม่คุณแม่คุณพ่อว่าที่คุณแม่คุณพ่อนะคะ อยากเป็นลูกสะใภ้เขาหรืออยากจะไปเป็นลูกเขยเขาเนี่ยต้องมีติดตัวไว้นิดนึงนะคะหอมมากใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยด้วยนะ ถูกมากๆสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นแพทอยากให้เป็นราคาที่จับต้องได้แล้วเพื่อนๆได้ใช้กันจริงๆนะจ๊ะโอเคค่ะเพื่อนๆมาดูกันดีกว่าว่า ไพ่แขกๆเนี่ยวันนี้เนี่ย อาหรับอาหรับเนี่ยมีอะไรจะบอกเราไพ่สวยมากๆเลยดูสิคะเพื่อนๆ ไพ่ครอบครัวของเขาเนี่ยน่ารักเนาะอืมมุ้งมิ้งมากภาพสวยจริงโอเคมาดูกันเลยค่ะแผ่นแรกนะแพทสับมาแล้วเรียบร้อยนะคะ โอ้โห ภาพสวยอะไรสวยแต่ทำไมเป็น Devil อ่ะ คนของคุณเป็น Devil คนของคุณไม่พอใจ อะไรสักอย่างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้นมีการเงียบใส่กัน มีการตึงใส่กันแพทมีความรู้สึกว่าคุณก็เงียบเขาก็เงียบเขาพยายามจะทำดีด้วยคุณก็เงียบเพราะว่าคุณไม่ไหวกับพฤติกรรมของเขาแล้วละสินะแพทมีความรู้สึกว่าเงียบกันมากในความสัมพันธ์นี้เขาเองเขาไม่ได้ปล่อยนะคะคนของคุณนะคะยังไม่ได้ปล่อยความสัมพันธ์นี้นะ ยังเหมือนกักกักเอาไว้เหมือนเอามีเอาไว้ร้อยไว้ใช้อ่าแอบร้ายอ่ะแอบมีแบบร้อยไว้ใช้บ้างก็มีเหมือนกันนะเออคนของคุณกำลังมีเหตุที่จะต้องใช้เงินใหญ่นะเขาเหมือนเขารอเงินมากๆเลยเขารอการเงินหรือว่าแอบมายืมยืมเงินคุณหรือเปล่า แอบคิดว่าจะยืมเงินคุณหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยต้องระวังดีๆนะเพื่อนๆเอาความรักเข้ามา ความรักเข้ามาจริง แพทมีความรู้สึกว่าเขาจะกลับเข้ามาพูดดีเอาความรักเข้ามาแลกเข้ามาแลกตังค์ไม่ได้นะถ้าใครเอาเอามาแลกเงินแบบว่าอุ๊ยเธอสวยจังเลยคิดถึงอะไรเงี้ยขอ สามพัน นี่เพื่อนๆบล็อกนะคะมีปุ่มเดียวเลยคือบล็อกค่ะ นะแต่ถ้าเขาจะมาดีๆมาแบบน่ารักก็ก็ลองฟังเขาไว้ก่อนคนนี้เป็นคนจีบเก่งนะ เป็นคนจีบเก่งเป็นคนที่รู้ใจคุณดี อืม ต่างชาติได้ต่างภาษาได้มีความแตกต่างกันเยอะๆหรือคนที่แบบว่าเอ่ออยู่กันคนละมุมโลกเลยก็ว่าได้นะเป็นไปได้เป็นไปได้ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์คาราคาซังเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ขึ้นอืดแล้วอะเออเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ อืม จะ move on ก็ไม่ได้จะ move forward ก็ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอาจจะพวก move on เป็นวงกลมอย่างนี้ก็ได้นะคะโอ้โห เออ คุณก็ใช้ความเข้มแข็ง โอ้ เป็นแม่ทุกสถาบัน ใช้ความเข้มแข็ง ใช้ความน่ารัก ที่จะแบบว่าคุมเขาให้อยู่ แพทมีความรู้สึกว่าคนของคุณน่ะแอบร้าย แอบดื้อ แอบ เพราะเป็นทั้ง Devil เป็นทั้งสิงห์ อืม ราศีสิงห์ได้นะคะ แอบดื้อมาก จนไม่มีใครเขาเอาอยู่แล้วอะ นี่ไง ชีวิตเขาตอนนี้เขาเจอวิบากกรรมนิดนึงนะ ไม่นิดละใหญ่เลย เพราะว่าเป็นสิบดาบ กำลังเจอวิบากกรรม กำลังเดินทางที่มันค่อนข้างไม่ค่อยสดใส บางคนทำอะไรเทาๆ บางคนทำอะไรดำๆ มืดๆ ดำๆ ได้ เออ แพทมีความรู้สึกว่า อืม เขา เขาสองจิตสองใจ เขาอยากติดต่อคุณมา ตอนเนี้ยเขามีคุณอยู่ในใจ ในสมอง ในซิลบัมของเขาแล้วล่ะ ในเซลล์ เขาเรียกว่าอย่างนั้นใช่ไหม ในเซลล์ สูตรประสาท เขาอยากจะติดต่อคุณมา แต่เขายังจองสองจิตสองใจนะ เพราะว่าคุณก็ อืม เขาแอบรู้ว่าคุณแอบยังคิดถึงเขา เขายังรู้ มีความเหมือนเซนส์อะ เซนส์ได้ว่าคุณยังคิดถึงเขา คุณยังมีเขา คุณยังมีความรักให้เขาอะ บางคนรอเขาหรือเปล่า บอกมาดีๆ เขาเองก็อยากจะบอกว่าเขาเองก็ยังมีความรักให้กับคุณ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่น่ารักเลยก็ตาม นะคะ เนี่ยเขาเป็นคุณเด็ดขาดกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ให้มีความรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าในตัวเองมากๆ คุณสวย คุณแซ่บ คุณหล่อกล้ามล่ำ สุดปัง อืม เหมือนว่าทำไมคุณต้องมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน มันไม่น่ารัก หรือมาอยู่ในความสัมพันธ์กับคนที่ไม่น่ารัก คุณเริ่มอยากตัด คุณเยอะเริ่มรำคาญกับคนที่แบบว่า เอ่อ ลำไยลำไยทั้งหลายอะนะคะ คนที่ไม่น่ารักกับคุณเนี่ย คุณเริ่มคิดว่าตัวเองมีดีพอ อาจจะไปหาคนอื่นได้อีกด้วยนะ เออ คิดถึงขนาดนั้นเลยนะ เนี่ยเขา เขา ชีวิตเขาค่อนข้างจะเผชิญวิบากกรรมมากๆ เขามีอุปสรรคในชีวิต เขามี เขาหนึ่งในนั้นก็คือความเงียบของคุณ อืม แต่ว่าเขาก็ไปเจอวิบากกรรม ไปเจออุปสรรคอีกมากมาย ไปเจอคนมากมายที่เขาต้องฝ่าฟันต่อสู้ ยิ่งสู้ยิ่งแพ้ ยิ่งสู้ยิ่งพัง เหมือนกับนอนตายเนี่ย เห็นไหม ไพ่ของเขาทั้งมีทั้ง Death มีทั้ง Ten of Swords เลย เออ มันเหนื่อย มันสู้เท่าไหร่ก็แพ้อะค่ะ ทำธุรกิจเท่าไหร่ก็เจ๊งอะค่ะ ประมาณนั้นเลย ถ้าเขามี มีธุรกิจเนี่ย มีโอกาสพังสูงนะ อ่า อาจจะเป็นวิบากกรรมที่เขาทำไว้กับคุณและครอบครัวก็ได้ หรือทำไว้กับคุณอะไรอย่างเงี้ย ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณร้องไห้ เป็นไปได้นะคะเนี่ย นี่ไง หวานมาเลยไง พอเขาไม่มีคุณน่ะ เขารู้ว่าชีวิตเขาพังแค่ไหน อาจจะไปเจอคนไม่ดี อาจจะไปเจอสิ่งไม่ดี เขาเลยอยากกลับมาหาคุณ มีทั้ง King of Cup แล้วก็ King of Pentacle อยากกลับมาเปย์มาดูแล มาพาคุณไปทานอาหาร มาดูแลอะไรอย่างเงี้ย มุ้งมิ้งมีสร้างบรรยากาศ มาดูอีกต่อดีกว่าค่ะ ว่าชีวิตเขาเป็นยังไง และจะเป็นยังไง เขาอยู่กับเพื่อนๆเขานะ เขาพยายามฮีลใจตัวเองกับการอยู่กับเพื่อนๆ อยู่กับพลังงานที่แบบอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของเขาด้วยช่วงเนี้ย จะมีการเริ่มต้นใหม่เรื่องการงานการเงินหรือว่าเรื่องธุรกิจหรือเรื่องอาชีพเรื่องชีวิตของเขาอะนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ ๆ เพราะว่าที่ผ่านมาคือมันแย่มากมันพังมาก เขาจะอยู่กับเพื่อนเขากับอยู่กับคนในครอบครัวเขาส่วนใหญ่นะ คนที่เขาเชื่อถือได้ เขาจะมีคนเชื่อถือได้ไม่ค่อยไม่ค่อยกี่คนแล้วล่ะ อืม <laughs> สงสัยแบบเขาไปทะเลาะกันทั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเริ่มเหมือนกับว่าเขา เอ่อเขา เขาเริ่มเข้าใจตัวเองแล้วนะว่าที่เขาไปทะเลาะกับคนมาทั่วเนี่ย ไม่ว่าจะการงานหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ย เขาเริ่มรู้แล้วว่า เออ ตัวเขาเองเนี่ยแหละเป็นคนที่ผิด อืม เป็นคนผิดในในในหลาย ๆ สถานการณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานตอนนี้เขาโฟกัสเรื่องการทำงานทำเงินให้ได้มากที่สุดเนาะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะเลี้ยงดูตัวเขาแล้วก็อนาคตของเขา เขาอยากประสบความสำเร็จนะเนี่ย ถามว่ายังรู้ไหมว่าจะทำอะไรหรือว่าจะทำอะไรต่อกับชีวิตเนี่ย อาจจะยังไม่แน่ใจหรือบางคนยังไม่รู้ยังไม่ตัดสินใจ แต่ว่าอยากประสบความสำเร็จสักที อยากจะมีบ้าน อยากจะมีรถ อยากจะมีอนาคตสักที ก็เป็นได้นะคะ แพทมีความรู้สึกว่า แต่เขายังลังเลนะ คนเนี้ยคือเหมือนกับยังไม่แน่ใจว่าเขาควรจะทำอะไรดี อ่า แต่เวลาอันใกล้มีโอกาสที่เขาจะเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะกลับวนกลับเข้ามาหาคุณแบบเบาๆด้วยนะ แปลว่าอะไรคะ คุณแม่หมอทำไมแปลว่าอะไรคือกลับมาเบาๆ คืออาจจะมาแบบ ต๊อๆก่อน สวัสดี กินข้าวหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะได้รับข้อความจากเขาแบบ แบบแบบตกใจอ่ะอาอาจจะได้รับข้อความแบบงงๆ แบบว่า อุ๊ย มาจากไหน เขาข้อความมาเหรอ เป็นไปได้เหรอเนี่ย เป็นไปได้ค่ะ เขา เขาเขามีโอกาสที่จะวนกลับเข้ามานะ แต่ตอนนี้เขาขอไปสร้างเนื้อสร้างตัวไปทำอะไรให้ให้ตัวเขาให้ดีขึ้นก่อน นะแพทมีความรู้สึกอย่างนั้น เขาอยากทำอะไรให้มันให้คุณมีความภูมิใจในตัวเขานิดนึง เพราะตอนที่เขาออกไปอ่ะเขาสร้างวีรกรรมไว้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะกับคุณ มีปากเสียงกับคุณ พูดจาไม่ดีใส่คุณ คุณก็ตั้งดาบเรียบร้อยแล้วค่ะว่า แกอย่าเข้ามาในชีวิตฉันนะ เนี่ยไม่ไหวแล้ว อืม เนี่ยเขาเขารู้ตัวนะ last judgment เขาอ่า มาจบกันแบบนี้เลย last judgment การตัดสินใจครั้งสุดท้าย เขาจะกลับเข้ามาหาคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา คนที่คอยช่วยเหลือเขาเสมอเสมอตลอดเวลา คนที่รักเขาโดยที่ไม่มีข้อข้อแม้ใด ๆ ทั้งสิ้น คนที่ใจดีและทำกับให้เขาได้ทุกอย่าง เขาจะกลับมาเนี่ย last judgment จะกลับมาหา Empress อ๋อ จบแบบฟินๆ แต่เพื่อนๆ หลายคนบอกไม่ฟิน ฉันอยากจะให้มันไปซะ อย่างนี้หรือเปล่า คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ ว่าความสัมพันธ์เพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างแล้ว แล้วอยากดู topic แบบไหน แพทก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากดู topic แบบไหนกันนะจ๊ะ และถ้าสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัว อย่าลืมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ทางนี้เลยนะจ๊ะ ทางนี้หรือว่าถ้ามีข้อมูลตรงนี้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ ดูดวงส่วนตัวกัน เพราะว่าอย่าลืมนะคะ การดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะ เพื่อนๆ บางทีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้ขอบคุณมากๆ ที่มาฟังช่องนี้จนจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ เพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ